พบกับ Porsche Panamera โฟร์ E-Hybrid นะครับ และ Panamera โฟร์ E-Hybrid Exclusive นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มชมคันแรกก่อนเลยนะครับ เริ่มจากคันแรกก่อนเลยครับ คันแรกครับเป็นสีขาวภายในสีแดงนะครับ Panamera โฟร์ E-Hybrid ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้นะครับได้สวยๆเลย config นะครับ option มาให้ครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยครับ พบกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับปั๊มเบรกนะครับ อันนี้เป็น สิบ pot นะครับ config มาให้แล้วนะครับ สวยๆเลยครับผม และนี่เป็นสัญลักษณ์ประจำรุ่นของเขานะครับ อี โฟร์ Hybrid นะครับผม หลังคาครับ หลังคา panoramic sunroof นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับ Ducktail Ducktail Carbon นะครับ แต่งมาให้แล้ว Diffuser Diffuser ด้านล่างนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ มาพร้อมกับปลายท่อทั้งหมด สี่ ท่อเลยนะ ท่อคู่ซ้ายและขวานะครับ สวยๆ ซิ่งๆ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนคันที่สองนะครับ Panamera โฟร์ E-Hybrid นะครับ อันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับ ตัวพิเศษนะครับ และที่สำคัญครับ สีเป็นสีเทา Crayon นะครับ สวยๆเลยครับ ภายในเป็นสีน้ำตาลเอสเปรสโซ่นะ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบคันกันเลยครับ ล้อแม็ก config มาให้เป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด และคันนี้พิเศษสุดๆครับคาลิเปอร์เบรกนะครับ สีเหลืองครับ มาพร้อมกับจานเบรกเซรามิกนะครับ อันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ สัญลักษณ์ e-Hybrid นะครับ หลังคาหลังคาเป็นซันรูฟนะครับ สีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีเทา Crayon นะครับ สวยๆ ลงตัวเรียบหรูมากๆครับคันนี้ อ่ะ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ Exclusive นะครับผม สัญลักษณ์ประจำรุ่นของเขาเลยนะครับ ด้านท้ายครับเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับปลายท่อคู่นะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เราไปชมภายในกันต่อเลยครับ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในครับขอย้ำหมดเลยภายในคันนี้ครับสะอาดมากๆครับ และเบาะครับรูปทรงสมบูรณ์ทุกจุดเลยครับ และที่สำคัญครับเป็น config สีพิเศษมาด้วยนะครับ เป็นสีน้ำตาลเอสเปรสโซ่ครับ มาพร้อมกับโลโก้หัวหมอน และก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับการปรับโหมดการขับขี่ที่พวงมาลัยนะครับ config เพิ่มขึ้นมานะครับ Paddle Shift มีมาให้นะครับ หัวเกียร์ครับเป็นหัวเกียร์ พี ดี เค นะครับ โหมดการขับขี่ option มีมาให้ครบคันนะครับ Sport Chrono นะครับ และเครื่องเสียงรอบทิศทางครับ config โดย Bose นะครับ อันนี้สวยๆเลยครับคันนี้ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Porsche Panamera โฟร์ ทั้ง สอง คันนี้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ครับผม หรือ add line ครับ at sign C A R และก็เลขเก้าครับ สะดวกเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ตลาดยนต์ออโต้คาซ่านะครับ รามอินทรา กม เจ็ด ครับ แล้วพบกันนะครับ